ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม MI อีกเช่นเคยนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนฮีโร่ support ที่ meta มากๆนะตอนนี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โกงมากๆ แล้วก็น่าเล่นสุดๆนั่นเองนะครับผมตัวละครนั้นก็คือเจ้าตัว Ming นั่นเองนะครับผม Ming ใน patch นี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ support แบบกลับมา meta แล้วก็โอ้โหน่าเล่นมากๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ skill item ต่างๆนะครับผมแล้วก็ข้อดีของ Ming นะครับแล้วก็ควร draft มันในเกมแบบไหนนะครับแล้วก็ไม่ควรเจอฮีโร่อะไรนะฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมก็ฝากกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์กันหน่อยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเกี่ยวกับการอธิบาย skill ของเจ้าตัว Ming กันก่อนเลยนะครับผมว่า Ming เนี่ยหลังจากที่ทำการ rework มานะครับว่ามี skill ของมันเนี่ยปรับเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างแล้วก็ skill ของแต่ละ skill ของมันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกับ skill แรกกันก่อนเลยนะครับผมก็คือ skill passive ติดตัวของเจ้าตัว Ming นั่นเองนะครับเห็นเจ้าตัววงสี เหลืองๆแบบอันนี้นะครับทุกคนซึ่งเจ้าตัววงสีเหลืองๆอันนี้นะครับก็คือ passive ของ Ming นั่นเองนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราเลือดลดเนี่ยเรากดตีธรรมดาใส่ฮีโร่หรือว่า creep ป่า creep lane อะไรก็ตามนั่นเองนะครับผมจะทำการเอาเลือดมานั่นเองนะผมเหมือนเด้งเลือดนะครับนี่แบบนี้เหมือน feel ขโมยพลังชีวิตของฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้นะครับ skill passive ของ Ming นะครับทุกๆห้าวินะครับจะทำการตีแล้วขโมยเลือดของฝั่งตรงข้าม หรือศัตรูหรือ creep ป่าอะไรก็ตามมานั่นเองนะครับผมอันนี้คือเข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับสำหรับ passive ของ Ming นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าสมมติว่ากรณีที่เรา combo อยู่กับเพื่อนนะครับก็คือการเชื่อมอยู่กับเพื่อนนะครับเพื่อนก็จะได้เลือดด้วยนั่นเองนะครับผมดูนะครับ เห็นปะคือจะมีไอ้จุดเขียวๆเนี่ยเด้งไปทั้งตัวเพื่อนแล้วก็ตัวเราด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค passive ของ Ming ก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับ skill แรกกันก่อนเลยนะครับ skill แรกของเจ้าตัว Ming นะครับก็คือการเชื่อมให้เพื่อนอย่างนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ skill แรกของ Ming นะครับก็จะเป็นการเชื่อมให้เพื่อนแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เห็นปะก็จะสามารถเชื่อมได้แค่เพื่อนของเรานั่นเองนะครับผมไม่สามารถเชื่อมฝั่งตรงข้ามได้ ไม่สามารถเชื่อม creep ได้หรืออะไรได้ก็ตามนั่นเองนะผมถ้าพูดง่ายๆก็คือเชื่อมไม่แค่ฝั่งเราเท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งถามว่า skill หนึ่งของ Ming นะครับมันทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะผม skill หนึ่งของ Ming นะครับมันเหมือนเป็นการ buff เพื่อนแล้วก็รวมถึง buff ตัวเราด้วยนั่นเองนะครับผมจะทำให้เพื่อนเนี่ยได้ทั้งวิ่งเร็วโจมตีไม่ว่าจะเป็น damage เวทหรือ damage กายภาพเนี่ยเพื่อนก็จะได้หมดเลยนั่นเองนะผมรวมถึงเพื่อนเนี่ยก็จะวิ่งไวด้วยนั่นเองนะครับเห็นปะเนี่ยลองสังเกตดูว่าผมเนี่ยวิ่งไวขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าในกรณีที่ผมเนี่ยไม่ได้ลิงก์กับเพื่อนนะครับดูนะคือมันจะวิ่งช้าลงในระดับหนึ่งนิดเดียวเลยภาพมันจะแบบออกดูแบบไอ้นี่หน่อยนะทุกคนแต่ว่านะครับมันจะวิ่งช้ามากนะครับถ้าสมมติว่าเราเชื่อมเพื่อนปุ๊บเห็นปะมันก็จะวิ่งไวขึ้นนิดนึงเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ออกไกอานะถ้าออกไกอาเนี่ยวิ่งเร็วกว่านี้แน่นอนนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือ skill หนึ่งของ Ming นะครับจะทำการให้ buff เพื่อนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโจมตี damage เวท damage กายภาพนะครับผมแล้วก็วิ่งเร็วตีเร็วให้ครบทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับผมเหมือน buff เพื่อนนั่นเองนะครับผมถ้าพูดกันง่ายๆนั่นเองนะครับ skill ที่สองของ Ming นะครับผมถ้าเข้าใจกันง่ายเลยนะครับผม skill ที่สองของ Ming นะครับจะทำการเชื่อมฝั่งตรงข้ามนะครับผมอันนี้สามารถเชื่อมได้ทั้ง creep ป่า creep lane ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเชื่อมได้หมดเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill เพิ่มเติมของ skill สองของ Ming นะครับเมื่อเชื่อมฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมจะทำการลดเกราะเวทลดเกราะกายภาพนะครับผมคือคือเหมือนแบบเชื่อมปุ๊บลดเกราะแล้วก็จะเพิ่มเจาะเกราะให้ตัวเองด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี damage เวทเล็กๆแบบนี้เมื่อเราเชื่อม creep นะครับเห็นปะถ้าเราแช่อยู่อย่างเงี้ย ฝั่งตรงข้ามก็คือจะเลื่อนลดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมถ้าให้ผมพูดง่ายๆนะครับก็คือจะทำการลดเกราะเวทลดเกราะกายภาพแล้วก็จะเพิ่มเจาะเกราะให้กับตัว Ming เองนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ skill สองของ Ming นะมันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ skill สอง skill หนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกับ skill ulti ของ Ming เลยนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมณ patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกี่ยวกับ skill ulti ของ Ming กันบ้างดีกว่านะครับผมว่า Ming เนี่ยมัน skill ulti มันใช้ยังไงมีวิธียังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผม skill ulti ของ Ming นะครับผมจะเล่นได้สองแบบนั่นเองนะครับแบบที่หนึ่งก็คือการที่เรากด skill หนึ่งไปที่เพื่อนนะครับแล้วเราก็กด ulti เลยนะครับซึ่งเงื่อนไขในการใช้ ulti ของ Ming นะครับถ้าเป็นการเชื่อมเพื่อนเฉยๆแบบว่าเราไม่ได้ใช้ skill สองเชื่อมคนอื่นนะครับ Ming จะทำการเอาเลือดตัวเองเนี่ยไปให้เพื่อนร่วมทีมของเรานั่นเองนะครับผมแบบนี้ เห็นปะเลือดของ Ming จะลดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเชื่อม skill สองไว้ที่ฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็น creep ป่า creep lane หรือว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมเมื่อเรากด ulti ปุ๊บ Ming เนี่ยจะทำการดึงเลือดของฝั่งตรงข้ามไปให้เพื่อนเรานะครับผมเลือดเราจะไม่ลดนะเลือดของตัว Ming เองอาจจะไม่ลดนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมรอเลือดรีแป๊บนึงนะครับ Ming จะทำการดึงเลือดของฝั่งตรงข้ามไปให้เพื่อนเรานั่นเองนะครับผมเราจะไม่เสียเลือดเองนั่นเองนะครับดูนะครับผมทำให้ดู ปึ๊บแบบนี้เห็นปะเห็นปะคือมันจะดึงเลือดของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อที่จะไปให้ของเพื่อนเรานั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆ Ming ก็ไม่ได้มีความเล่นยากหรือเข้าใจยากอะไรมากมายขนาดนั้นนะความเล่นยากเนี่ยมันอยู่ตรงไหนผมคิดว่าความเล่นยากเนี่ยมันอยู่กับตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่เราเจอด้วยนะว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันจะเดินออกสายเราไหมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคผมคิดว่า skill Ming ที่ผมอธิบายก็คิดว่ามีประมาณนี้นะถ้าผมตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของไอเทมกันบ้างดีกว่าไอเทมเนี่ยของ Ming นะครับผมไปลองมามันมีอยู่สอง build นะที่ผมลองแล้วรู้สึกว่ามัน work แล้วก็โอเคนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของไอเทมกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าทางด้านของไอเทมของ Ming เนี่ยมันออกอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับและอันดีก็จะเป็นไอเทม rune พลังแฝงของ Ming ณ patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับผมซึ่งไอเทมเซตนี้นะครับผมออกได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจาะเรื่องไอเทมกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมส่วน rune นะครับ rune ผมจะใช้เป็นทางด้านของ Desolate นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Protect แล้วก็ Sustain นั่นเองนะครับผม stat ก็จะได้ประมาณนี้นะครับอย่างละสิบเม็ดเลยนะทุกคนโอเคส่วนพลังแฝงนะครับผมผมก็จะใช้ตามนี้เลยนั่นเองนะครับก็ใครที่ดูไม่ทันก็สามารถแคปหรือว่ากดหยุดคลิปเพื่อที่จะไปจัดได้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมของ Ming นะครับผมซึ่งความเหมาะสมของ Ming นะครับ Ming เนี่ยเป็นตัวที่กึ่งแท้งกึ่งเวทนั่นเองนะผมแต่ว่ามันไม่ได้แท้งจ๋า ขนาดนั้นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ออกแทงได้นะ ไอเทม roam จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเล่นได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงความคุ้มค่าเนี่ย Ming อ่ะมันอาจจะต้องการเลือดในต้นเกมนะครับ ซึ่งไอเทม roam เนี่ยมันเหมาะกับการเป็นไอเทมสีเหลืองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นออกอะไรก็ได้นะ อันนี้คือจะออกเปิดตาออกล้างออกอะไรก็ได้นะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างมาเฉยๆนะครับ ส่วนรองเท้านะครับผมรองเท้าเนี่ยเราสามารถบิวได้หลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเกราะรองเท้ากันเวทนะครับผมสามารถบิวได้ตามเกมเลยนั่นเองนะครับผมถ้าเจอ carry ต้นเกมหรือ carry สองก็ออกรองเท้าเกราะได้นะครับผมแต่ถ้าเจอตัว ซี ซี เยอะเราก็ออกรองเท้ากันเวทได้เหมือนกันนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องไอเทมหลักกันแล้วนะไอเทมแรกนะผมที่ผมจะบิวมาจริงๆนะครับผมจะเป็นทางด้านของไอเทมแท้งอันนี้ก็คือเซต build tank ก่อนนั่นเองนะครับแรกนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะออกมาเป็นทางด้านของ Nightplate นะครับผม Nightplate เนี่ยจะช่วยทางด้านของการลด damage กายภาพในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับผมโอเคชิ้นที่สองนะครับจะเป็นทางด้านของกันเวทเล็กนะครับซึ่งต้นเกมเนี่ยเราสามารถออกของแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับถ้าเราออก สอง ชิ้นนี้เต็มแล้วนะครับให้เราเนี่ยกลับมาออกชิ้นนี้นะครับอีกชิ้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมจะเป็นไอเทม basic พื้นฐานในการเล่น roam เลยนั่นเองนะผมจะได้ทั้งการกันเวทกันกายภาพแล้วก็เรื่องทางด้านของลด cooldown ด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนเราจะเริ่มไปออกของชิ้นเต็มยังไงนะครับซึ่งเราจะดูได้ว่าฝั่งตรงข้ามมีเวท burst หนักไหมหรือว่าถ้าเราอยากได้วิ่งไวนะครับอยากได้ regen เลือดเราไม่อยากรีเลือดกลับบ้านนะครับผมให้แนะนำเป็นไกอาก่อนนั่นเองนะครับผมไกอาก็จะช่วยในทางด้านของฟื้นฟูเลือดนั่นเองนะครับผมโอเคชิ้นต่อมาแล้วผมจะเป็นทางด้านของ Shield of the Lost ก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าเราไม่อยากออก Shield of the Lost นะครับให้เราเนี่ยไปออกทางด้านของ Frost Guard ก็ได้นะครับ Frost Guard ก็จะได้ความอึดขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็รวมถึงเรื่องของ cooldown พลังชีวิตด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นไอเทมที่คุ้มมากๆนะครับผมสำหรับ Ming นั่นเองนะครับหลังจากที่เราขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับให้เราขายชิ้นนี้ทิ้งก็ได้นะครับแล้วก็เรากลับเนี่ยไปขึ้น Shield of the Lost ต่อนั่นเองนะครับผมซึ่งไอเทมหลักๆของ Ming เนี่ยจะมีประมาณ สาม ชิ้นนะเท่าที่ผมลองเล่นมานะครับผมชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราสามารถขึ้นอะไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นสร้อยเขียวล็อกชิลหรือว่าจะเป็นตัดเลือดก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่เกมเลยนั่นเองนะผมหลักๆเนี่ย Ming เนี่ยเซตแรกก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเซตแท้งแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ draft หรือ gameplay ในมุมมองของผมนะครับผมว่าผมจะมีแนวคิดยังไงมีวิธีการเล่นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับไปไปลุยกันเลย แล้วเกมนี้ก็จะเป็น gameplay ในการเล่น Ming ในตำแหน่งโรมมิ่งนั่นเองนะครับผมเกมนี้แล้วผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง draft นะครับว่า Ming เนี่ยควรเล่นคู่กับฮีโร่ตัวอะไรนะครับแล้วก็ Ming เนี่ยไม่ควรเจอฮีโร่ตัวอะไรนั่นเองนะครับผมจริงๆ Ming เนี่ยจะไม่ชอบฮีโร่ทางด้านของ support ซะมากกว่านะจะเป็นทางด้านของกบต้นไม้เอนโซนั่นเองนะครับผมตัวเกี่ยวๆตัวที่สามารถพังไฟได้นั่นเองนะครับผมเป็นต้นนะคือในสามตัวนั้นอ่ะก็ผมคิดว่าผมเนี่ยจะไม่ชอบสุดนะจริงๆมันมีตัวอื่นอีกนะแต่ผมรู้สึกว่ายังพอรับมือได้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ตัวที่ Ming เนี่ยเล่นคู่ด้วยแล้วโหดมากๆ แล้วก็จะดึงประสิทธิภาพ Ming ได้มากๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Ming เนี่ยเล่นคู่แล้วดูดีนะครับก็จะเป็นทางด้านสจวตไวโอเลตเทล คาเฟนี่นะครับผมวิปนะครับจริงๆหลักๆเนี่ยผมก็คิดว่ามีประมาณนี้นะถ้าไม่รวมเอเลนดอร์นะครับเอเลนดอร์เนี่ยมันก็พอเล่นได้นะแต่ส่วนใหญ่นะเอเลนดอร์เขาจะเอาไป jungle กันนั่นเองนะครับผมหลักๆเนี่ยมี carry อยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนที่ Ming เนี่ยเล่นคู่แล้วชอบมากๆนะจริงๆสจวตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ Ming เนี่ยเล่นคู่แล้วชอบมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า pick เนี้ยจริงๆดอเรียมันก็คุ้มกว่านะแต่ก็นั่นแหละนะทุกคนมันก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับดอเรียกับทางด้านของ Ming นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็สามารถดึงประสิทธิภาพของโจ๊กเกอร์ได้ทั้งคู่นั่นเองนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะเล่น fight โหดหรือว่าเราจะเล่นในเลนโหดนั่นเองนะครับผมถ้าเล่นใน fight โหดเนี่ยผมรู้สึกว่าเล่นทางด้านของดอเรียก็จะดูดีนะทุกคนมันจะเล่นเชื่อมได้ทั้งโรลิออนแล้วก็เลนอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับแต่ถ้า Ming เนี่ยก็จะเล่นคู่ได้แค่กลางกับ carry นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เรามีตัวเกี่ยวจะเป็นทางด้านของแรดนะครับแรดเนี่ยก็น่ากลัวนะสำหรับ กรณีที่เราเอา Ming นะครับมาเจอแรดนั่นเองนะเกมนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดู draft ก่อนแล้ว draft คร่าวๆเนี่ยผมรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะไม่แย่นะแต่ว่าก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay ในการเล่น Ming ของผมกันเลยดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะมีวิธีการเล่น Ming ยังไงนะครับแล้วก็ใน gameplay จะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมเตรียมไปรับชมกันได้เลยนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยดีกว่าส่วนเซต item เนี่ยจริงๆเราสามารถเล่นได้สอง build นะทุกคนมันอยู่ที่ความถนัดนะแต่ผมรู้สึกว่าอยากให้ Ming นะมีความแท้งระดับหนึ่งนะครับผมพอให้ยืนชนเพื่อนได้นะครับแต่ว่าจริงๆก็เล่นเวทล้วนได้นะอยู่ที่เกมเลยนั่นเองนะครับผมเคยในเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเล่นเป็นทางด้านของ กึ่งแท้งกึ่งเวทแล้วกันนะครับเพื่อที่จะยืนให้เพื่อนได้นั่นเองนะครับช่วงต้นเกมเราก็เล่นคล้ายๆเฮเลนนะครับสำหรับ Ming นะทุกคนก็พยายามเดินเข้าเลนก่อนเลยนะครับขึ้นทางด้านของล้างก็ได้หรือว่าจะขึ้นมาเป็นทางด้านของแต่ว่าผมไม่ล้างดีกว่านะทุกคนเอาสุดเลยแล้วกันนะตรงนี้ เดี๋ยวถ้ามาโดนซีซีเยอะๆจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อยล้างแล้วกันนะเดี๋ยวเราก็ up skill หนึ่งมาก่อนเลยนะครับเราก็แทงพุ่มได้เลยนะเพราะว่า Ming กับสจวตเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะในช่วงต้นเกม แล้วก็ตี trade ไปเลยนะครับทุกคนตีธรรมดา trade ไปเลยนะ ไม่ต้องไปกลัวนะครับเพราะว่าตัวเรามันก็ ค่อนข้างดีมากๆนะครับจะเป็นทางด้านของสจวตนะทุกคนที่แบบโหดมากนะแต่ว่าในกรณีนี้เราเคลียร์เสร็จเนี่ยเราต้องไปดู buff แดงให้เพื่อนนะ ผมว่า buff แดงเพื่อนโดนแน่เลยเดี๋ยวเราผมไปดู buff แดงเพื่อนแป๊บ คือมันต้องกันนะทุกคนตรงเนี้ยถ้ามันไม่กันเดี๋ยวมันซวยแน่โอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โหแล้วเพื่อนเราได้นกด้วยดีจัดตรงนี้นะครับในกรณีที่เอเลนดอร์ไปเวทเนี่ยเราต้องกันแดงให้เพื่อนนะทุกคนเพราะถ้าว่าเมื่อกี้ถ้าเราไม่กันแดงให้เพื่อนนะครับก็เท่ากับว่าเพื่อนเราไปเวทมาก็ไม่ได้อะไรเลยนั่นเองนะครับใช้ skill ตีธรรมดาบ่อยๆนะทุกคนของใช้ทางด้านของ passive ของ Ming นะครับเพื่อนก็จะได้เลือดด้วยนั่นเองนะครับเราก็จะได้เลือดด้วยนะตรงนี้เดี๋ยวปื้มปื้มจบเกมนี้ปื้มอ่านหนังสือด้วยนะปื้ม เราเล่นเราเล่น เราเดินแทงเข้า L ซ้ายได้เลยนะครับเพราะว่าอุ้ยโอ้โหมวยไม่สี่ถ้าเมื่อกี้มวยสี่ก็อาจจะมีภาพอีกภาพหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่าตรงนี้เราอาจจะ fight สวยกว่าลำไปหนึ่งทีโอ้โหได้มาสองโคตรคุ้มเมื่อกี้ผมก็งงว่าเอ้ยทำไมมวยไม่สี่วะมวยน่าจะไม่ได้แท็กกลางได้เลยหรือว่าเป็นกำไรของเรานะครับไม่เป็นไรตรงนี้อุ้ยโอ้โหเล่นกับเอเลนดอร์นะครับตรงนี้ ปล่อยสจวตเคลียร์เลยนะครับ เพราะสจวตเนี่ยมันเคลียร์ wave เก่งอยู่แล้วนะคนเดียว ก็ ulti ใช้เพื่อนไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง skill นะทุกคนใช้ได้เลยนะ เพราะว่าการที่เพื่อนยิ่งมีเลือดแล้วก็สามารถทำให้เพื่อนเล่นได้เรื่อยๆนะครับทุกคน ส่วนเรื่องเลือดป้อมนะครับ ในกรณีที่มี creep เข้าแล้วตัวเลนเราชนะเนี่ยผมแนะนำให้ไป trade ป้อมนะทุกคน ไป trade เอาเงินจากป้อมนะครับ เพราะมันสำคัญมากนะเงินในช่วงต้นเกม มันได้เยอะมากนะทุกคน ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราได้หนึ่งร้อยนะ ถ้าเราอยู่สองคนเราได้ห้าสิบนะครับ ตัวนี้นะครับโจ๊กเกอร์ freeze wave นะครับ เพื่อที่จะให้ทางด้านของไฮยาเตะไม่ได้ wave นะครับ ถือว่าสวยมากตรงนี้ ตอนนี้ฮีเรนไปเดินเกมแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าจริงๆในกรณีนี้เราไม่น่ามา tag กลางนะ ถอยไหม ให้เพื่อน tag เถอะนะครับ เพราะว่าเราไป tag มันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะ เคลียร์ปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็เราก็พยายาม อุ๊ย โอ้โห โอ้โห ใจเย็นนะ เพื่อนๆทั้งหลาย ตรงนี้เราก็พยายามหาแบบเพื่อนๆนะทุกคน ตรงนี้เราเห็นแล้วแน่ๆนะครับ มัวอยู่ L นี้แน่นอนนะครับผม โอเค ได้เชื่อมจิตมาแล้ว น่าจะมีภาพมากขึ้นนะ ตรงนี้เราก็พยายามยืนสูงระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ต้องสูงมากนะครับทุกคน เพราะว่าเราต้องหา map ให้เพื่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้นะว่าเราแบบเจอตัวอะไรบ้าง มีกี่ตัวในพุ่มในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวว่าผมต้องเปลี่ยนร่างละ อุ้ย โอ้โห แต่ว่ายังไง ตรงนี้เด็กต้า ยังไง โอ้โห damage ขาดนิดเดียว โอเคครับทุกคน เหมือนที่ผมบอกนะ คือมวยเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถเกี่ยวทางด้านของ Ming ได้นะครับ เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ผมมีล้างเนี่ย อาจจะไม่ใช่ภาพนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเรนดอร์ trade บนได้กลางแตกไหม ผมว่าผมต้องไปกลางๆก่อน ทันอยู่มั้ง น่าทันอยู่นะครับตรงนี้ เฮ้ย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 ใจเย็นพี่ชาย พี่ชายก็ใจร้อน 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 อันนี้เราก็สามารถใช้ skill เขาได้เลยนะครับ ทำไมอยู่ดีผมก็พูดอีกสำเนียงหนึ่งงง นี่ครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เราก็กลับไปที่สจวตคนเดิมนะครับ เดี๋ยวชิ้นแรกเราขึ้นมาเป็นตัดคิวก่อนเลยนะทุกคน เพราะว่าตัดคิวก็สำคัญมากนะครับ เอาไว้สู้กับเฮเลน เราก็สามารถให้ mage ออกก็ได้นะ หรือว่าจริงๆ mage เขาอาจจะขึ้นอาโกนี่ก่อน แล้วก็ขึ้นมาเป็นทางด้านของตัดเลือดก่อนก็ได้นะครับ โอ้โห โอ้โห บอกเลยว่ามุม มุม มุมอร่อยหรือเปล่าตรงนี้ เกือบจะอร่อย เกือบจะอร่อย trade ไหม กลาง จริงๆมันก็อาจจะพอ trade ได้หรือเปล่า ยังไงครับ ยังไงครับ คุณจะเอายังไงกับพวกผมครับ เฮ้ย เหมือนเดินเดินงึกงักเหมือนจะเล่นนะ ตีไว้ครับ ตรงนี้ เขาไม่กล้าแทงเข้ามาอยู่แล้วนะ ตรงนี้เขาต้องมีฟอร์เรนด้วยนะครับ มีฟอร์เรน มีคีร่านะ เพราะตัวแทงพุ่มเขามีไม่กี่ตัวนะครับ ตรงนี้เอนดอร์น่าจะต้อง trade buff ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปช่วยเอนดอร์ดีกว่า โอเคครับ ตรงนี้กลางสี่บีเกียวนะ ตอนนี้เราแทงไปที่หลังแดงนะครับ เดี๋ยวเราเดินอ้อมเอานะครับ ทุกคน มันน่ากลัวนะครับ ลายเมื่อกี้ ถ้าเราเดินกลับไปเดี๋ยวเราอาจจะตายได้นะ เหมือนแดงจะขึ้นด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโดนเบรดยับยับนะครับ ตรงนี้ กลางมีหนึ่ง wave แล้วตรงนี้เรายังไม่มีตัดคิวนะทุกคนมันก็เล่นค่อนข้างยากอยู่แล้วนะ ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวเพื่อนตายนะครับแล้วก็ตีไปเลยทุกคน อ่าล้างไปสวยจัดตรงนี้ฮายาลำไหมจะลำหรือยัง จะลำหรือยังโอเคลำแล้ว โอ้โหเราแบบลิงก์กับสจวตแบบเล่นเฟี้ยวจัดอะเกมนี้คือเราแค่กดล้างให้ถูกจังหวะนะครับแล้วก็กด ulti ให้ถูกจังหวะก็พอนะทุกคนในกรณีเนี้ยคือเราไม่จำเป็นต้องแบบกด ulti ฮิวให้เพื่อนตลอดก็ได้นะถ้าฝั่งตรงข้ามเขาเข้ามาลึกเหมือนช็อตกลางที่ผมทำอะก็คือเราสามารถตัดเลือดเขาก็ได้นะครับถ้าตัดเลือดได้นะครับก็ดีนะทุกคนแต่ถ้าตัด kill ได้เนี่ยยิ่งดีจัดเลยแต่เรามองในกรณีที่แบบมันตัดเลือดก็พอนะอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับ เดินมาเดินมาเดินมาเรารับได้นะชิวๆ คือเราไม่ต้องคิดแบบว่าการใช้ skill สองแล้วเราฆ่าฝั่งตรงข้ามไม่ตายเลยนะครับเราเล่น roam นะทุกคนเราแค่พยายามทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเสียเลือดให้ได้มากที่สุดนะเพื่อที่จะทีมเราเนี่ยจะได้เล่นง่ายนั่นเองนะครับ คือเราคิดแค่นี้ก็พอนะทุกคนการเล่น roam นะครับไม่จำเป็นต้องแบบ kill เยอะอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าได้ kill ไปมันก็ มันแบกไม่ได้นะครับโรมมิ่งนะทุกคนมันต้องทำจังหวะให้เพื่อนหรือว่าทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับ ในมุมมองผมนะในการเล่น roam ที่แบกนะ คือเพื่อนเล่นง่ายนะครับมีพื้นที่ในการเล่นหา map เพื่อนได้ฟาร์มเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเราแบกละเราแบกในช่วงต้นเกมแล้ว เฮ้ยตรงนี้มุมมุมไม่ดีเลย มุมไม่ดีเท่าไหร่ตรงนี้มุมไม่ดีเท่าไหร่ตรงนี้มุมไม่ดีเท่าไหร่ตรงนี้มุมไม่ดีเท่าไหร่ ไม่สนใจแล้วตรงนี้มุมไม่ดีไม่สนแล้วมุมไม่ดีไม่สนแล้วตรงนี้มุมไม่ดีไม่สนแล้ว โถคือแบบมวยมันนับล้างผมปะวะเมื่อกี้ คือแบบ มวยมันอติเข้ามาสวยมากเลยอะอย่างตรงนี้เราขึ้นมาเป็นทางด้านของไกอานะทุกคนไกอาเนี่ยคือคุ้มมากนะเทรดมังกรได้ไหมเอ่ยตรงนี้พอรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเหมือนจะตายกันนะเราเทรดมังกรดีกว่านะครับทุกคนคือผมไม่รู้ว่าล้างเมื่อกี้มันน่าเล่นหรือว่ามวยมันนับล้างผมนะทุกคนมันเลยแบบกระโดดอัดเข้ามาเลยนะแต่ผมไม่มีล้างนะตรงนั้นนะถ้าผมมีล้างก็เหมือนที่ผมบอกนะครับอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะเรียกได้มังกรนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ล่างเสร็จปุ๊บ เราก็ไปช่วยทางด้านของเพื่อนที่เลนบนนะครับ เพราะว่าเราต้องไปกันทางด้านของคองนะกลัวฝั่งตรงข้ามมันจะมา trade ของเอานะครับจริงเคลียร์ wave เบิ้ลได้แล้วเนี่ยแต่ว่า ไปเลยดีกว่า ว่าเขาเริ่ม trade แล้วจริงๆเรา fight ได้แล้วทุกคนเพราะว่าเรามี buff มังกรนะ buff มังกรมันเก่งมาก โอ้โหสจวตอย่างโหดช็อตนี้ยังไงครับเรดอยเคลียร์กลางมา trade อีกหน่อยไหมมันมี creep นะแต่จริงๆตอนนี้เราขึ้นบ้านได้อยู่นะนิดนึงหรือไงหรือไม่ trade โอเคเพื่อนไม่ trade เราถอยเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาคุมทางด้านของคองเหมือนเดิมนะทุกคนตรงนี้เราก็ต้องระวังคีร่าเลยนะครับ คีร่าจริงๆ ของยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นคีร่าไปล่างโอเคเดี๋ยวเราไป เคลียร์บนก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้เราแค่รอ buff หมดนะครับเราก็ trade คองต่อเลยนะทุกคนเดินเดินเดินมาปาดอกหรอเดินมาปาดอกหรอตรงนี้นายไม่สามารถฆ่าเราได้แน่นอนนะเรามีล้างละเพื่อนหาคนแทงหนึ่งคนครับ หาหาหาคนแทงหนึ่งคนครับ นี่ครับ ถ้าผมล้างถูกจังหวะคุณจะไม่ได้เล่นแน่นอนครับ ตรงนี้ ถ้าผมล้างถูกจังหวะผมจะไม่ได้เล่นแน่นอนครับ ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นการตีล่อที่คุ้มไหมวะ แต่จริงๆเมื่อกี้มันก็ตีได้นะทุกคน แต่ว่านั่นแหละมันไม่มีคนเข้าไปแทงไง เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ช็อต fight เนี่ยไอ้มันก็ค่อนข้างดูยากนะครับสำหรับสายเชื่อมของ Ming เนี่ย ใน fight เนี่ยคือมันนัวมากนะครับ เราก็กด skill ไม่ค่อยทันนะทุกคน แต่คือถ้าเรารู้ตัวว่าเราแบบสายหลุดเนี่ยเราก็สามารถกด auto แล้วก็เชื่อมเพื่อนไปก่อนก็ได้นะ ตัวไหนก็ได้ทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบเชื่อมสจวตขนาดนั้นก็ได้นะ คือเชื่อมให้เพื่อนคนอื่นมันก็ไปได้อะอุ้ยตอนนี้เราได้ไกอาแล้ว ผมรู้สึกว่า โหดแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นอุ้ยขึ้นเป็น Shield of the Lost ต่อนะครับ ตอนนี้คือกึ่งแท้งกึ่งเวทเลยนะครับ แล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราขึ้นมาเป็นทางด้านของ Frost Guard ก็ได้นะ ว่า Frost Guard ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเรากลัวพุ่มไหนเราก็ใช้ skill สองเช็คพุ่มได้เลยนะครับทุกคน คือถ้าผมไม่กล้าเข้าพุ่มไหนนะครับ ผมก็ ใช้ skill สองเนี่ยเช็คพุ่มตลอดนะครับ ตรงกลางมี wave wave หนึ่งนะเพื่อน ตรงกลางมี wave หนึ่งนะเพื่อน มามามา wave กลางก่อนไหม กลาง wave หนึ่งกลาง wave หนึ่งกลาง wave หนึ่ง มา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  โหวันนี้เรา set wave ไม่ดีนะ ผมบอกเลย โอ้นั่นไงผมว่าละข้างบนมันเคลียร์ฟรีนะคือเรา set wave ไม่ดีนะครับเมื่อกี้มันเลยทำให้เราแบบขึ้นบ้านไม่ได้นะ โอ้โห set set ไม่ดีจัดเลย ตอนนี้เราเซตไม่ดีจัดเลย โอ้ทั้งบนล่างเราเสียทุกอย่างเลยครับ อันนี้คือ macro set wave นะทุกคน คือเรา fight ดีนะ แต่ว่าเรา set wave กันไม่ได้นะเมื่อกี้คือเราต้องไม่อยู่ล่างนานนะครับ คืออยู่ล่างนานมันทำอะไรไม่ได้อะ กลายเป็นว่าเราเสียแบบ vanguard ฟรีสองตัว ฟรีๆเลย อุ้ยจะทำเพื่อนฉัน ฉันฉันล้างไม่ถึงด้วยเมื่อกี้ แต่ว่าเพื่อนฉันยังรอดอยู่ ฮายามันลำปะเนี่ย ผมกลัวฮายามันจะลำมากเลย โอเค ตรงนี้ถือว่าเกือบหลับหมดนะ ไหวหรือเปล่า trade ไหวไหม ลอง trade ดูไหม trade ได้นะ เพราะว่าผมมีตัดเลือดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะ chill เพราะว่าฮายาลำไปแล้วด้วย ช็อตเมื่อกี้ เหมือนเพื่อนจะหิวไปหน่อยตรงนี้ ตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามเขายังเล่นยากอยู่นะ เพราะทางด้านของฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นตัดฮิวมาเลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นเชียวตลอดเสร็จปุ๊บแล้วก็ Frost Guard แล้วก็น่าจะ จี จี แล้วทุกคน เราก็พยายามแบบกดฮิวให้สจวตนะครับ แล้วก็กดล้าง เมื่อกี้คือมวยมันกะแรกเลย แต่ว่ามวยมันไม่มี damage มากพอที่แบบจะแลกสจวตได้นะ อย่างว่าครับเล่นมวยออกแต่เลือดมันค่อนข้างที่จะแบบ damage น้อยนะผมจะเดินเข้าลายนิดโอ๊ยมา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  let's go bro let's go bro let's go bro เฮ้ยแปลกๆป่ะวะ มุมมุมมุมแปลกๆวะ ต้องหาคนก่อนนะผมว่านะ โอเค อยู่จริงด้วย ต้องหามุมดีๆครับตอนนี้เมมแบบ โอ้โห เพื่อนเรา chain กันโคตรดี ผมบอกแล้วเพื่อนเรา chain กันโคตรจะดี มุมเมื่อกี้คือมุมอร่อย ผมบอกแค่นี้เลยนะครับ ก็น่าจะจบนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมผมคิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับก็ถ้าผมพูดเร็วเกินไปติดติดขัดขัดๆยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็รับชมเกมให้สนุกนะครับส่วนด้านหน้าไอเทมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับจะเป็นทางด้านของตัดฮิลไกอา Shield of the Lost นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะขึ้นเป็นทางด้านของ Frost Guard นั่นเองนะครับผมไว้คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย